ฝนเทลงมากับน้ำตาแห่งความปีติ
ในแอฟริกาฝนตกถือว่าเป็นพร ฝนที่ตกในระหว่างพิธีพรมงคลสมรส คือน้ำตาแห่งความปีติยินดีของสวรรค์
ฝนเทลงมาถือเป็นเรื่องธรรมดาในแอฟริกาใต้ อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดคิดว่าฝนจะตกตรงกับช่วงที่ฉันอยู่ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์ก เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ฝนตกหลายชั่วโมงติดต่อกันหลายวัน ก่อนมาก็มีความคิดผุดขึ้นมาว่า พิธีพรมงคลสมรสในทวีปแอฟริกา คงมีเรื่องท้าทายที่ไม่ธรรมดา ความคิดนั้นได้กลายเป็นลางสังหรณ์ที่พิเศษจริงๆ หลายปีที่เราวางแผนว่าจะจัดการประชุมสุดยอดระดับทวีป และพิธีพรมงคลสมรสในแอฟริกาใต้ น่าเสียดายที่มูลนิธิของสหพันธ์ครอบครัวแอฟริกาใต้ ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมกับรัฐบาลแอฟริกาใต้ ในการจัดการประชุมสุดยอด และพิธีพรมงคลสมรส จนในที่สุดในปี สองพันสิบแปด เรามุมานะจนได้ใจรัฐบาลและประชาชนชาวแอฟริกาใต้ ตอนที่เราร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ของเนลสันแมนเดลาในหมู่บ้านเอมเวโซ รวมถึงการประชุมสุดยอดเคปทาวน์และพิธีพรมงคลสมรสในปี สองพันสิบแปด บนพื้นฐานนั้นกับความคิดริเริ่มอย่างต่อเนื่องของผู้เผยวจนะฮาเดเบ้และผู้นำศาสนาคนสำคัญอื่นๆที่คอยกระตุ้น เราจึงพร้อมที่จะจัดการประชุมสุดยอดระดับทวีปและพิธีพรมงคลสมรส ครอบครัวรับพรและอาสาสมัครของเราได้เตรียมคู่บ่าวสาวมาเข้าร่วมในพิธีกว่า หนึ่งแสน คู่ และเราคาดว่าชาวแอฟริกานับล้านคนกับคนจากทั่วโลกจะเข้าร่วมพิธีโดยผ่านอินเทอร์เน็ต เราได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นในเชิงบวก ความพยายามในการระดมพลจึงประสบความสำเร็จ ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่มาจากเมืองโจฮันเนสเบิร์ก ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามกีฬา เอฟ เอ็น บี หรือที่เรียกกันว่า Soccer City แต่ก็ยังมีผู้ที่ต้องเดินทางหลายวันเพื่อมาเข้าร่วม ผู้เข้าร่วมโดยรวมมาจาก ห้าสิบสี่ ประเทศ จากต่างประเทศที่มามากที่สุดมาจากโมซัมบิก แซมเบีย และซิมบับเว นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์และวิทยุแห่งชาติของแอฟริกาใต้ และสื่อใหญ่อื่นๆทั่วแอฟริกาก็เตรียมถ่ายทอดสด แต่ทว่าผู้เผยวจนะฮาเดเบ้กับทีมงาน รู้สึกกระวนกระวายเมื่อพวกเขามองดูท้องฟ้า ฝนตกอยู่ แปด วัน และเมืองโจฮันเนสเบิร์ก มีปัญหาน้ำท่วมขัง ในวันพิธีฝนก็ยังตกไม่หยุด บางครั้งฝนซาแล้วก็ตกหนักอีก ในสนามกีฬา เอฟ เอ็น บี และถนนรอบๆเปียกโชก บางบริเวณมีน้ำขัง หลายคนในรัฐบาลขอให้เราปรับกำหนดการใหม่ เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าจะมีใครมาได้ ร้อยละสามสิบของรถบัสเช่าเหมาขอยกเลิก เพราะพวกเขาคิดว่าพวกเขาคงไม่สามารถเข้าถึงจุดรับส่งที่กำหนดได้ ก่อนวันพิธี ผู้เผยวจนะฮาเดเบ้บอกฉันว่า ไม่ว่าพระพายหรือพระพิรุณ ก็ขวางคนที่จะมาเข้าร่วมพิธีรับพรไว้ไม่ได้ ในวันก่อนวันพิธี เมื่อข่าวของการยกเลิกรถบัสเช่าเหมาหลั่งไหล เข้ามาอย่างกับสายฝน ผู้เผยวจนะฮาเดเบ้กับทีมงานของเขา จึงปรับเข้าสู่ภาวะฉุกเฉิน และพยายามจัดหารถบัสกว่า ห้าร้อย คันมาจนได้ ผู้เผยวจนะฮาเดเบ้ทำงานหนักมาก เขาขมักเขม้นทำทุกอย่าง เพื่อทำให้ผู้คนที่มีความปรารถนาอันแรงกล้า อยากจะเข้าร่วมรับพร ได้รับพรสำเร็จสมดังตั้งใจ เมื่อถึงวันพิธีพรมงคลสมรสระดับทวีป พวกเขาก็ได้ทำตามความปรารถนาอันยิ่งใหญ่นั้น พวกเขาเริ่มเข้าสู่สนามกีฬา เป็นคู่ๆตั้งแต่ตีห้าทุกคนต่อแถวกันยาวเหยียด รอคอยอย่างอดทน เมื่อพวกเขาเข้ามาได้ ต่างคนก็ตรงไปชั้นสาม ซึ่งมีที่ให้หลบฝน แม้สถานการณ์จะเป็นเช่นนี้ สถานที่จัดงานกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกรื่นเริง พวกเขาร้องรำทำเพลงด้วยความรู้สึกขอบคุณสำหรับพิธีพรมงคลสมรสครั้งประวัติศาสตร์ ที่พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้รับพรจากบุตรีคนเดียวของสวรรค์ บรรยากาศเหมือนกับงานรื่นเริง การอุทิศทุ่มเทของพวกเขายิ่งเป็นที่ประจักษ์ เมื่อผู้เข้าร่วมที่หลบฝนอยู่ชั้นสามทยอยกันเดินลงมา และเข้าสู่สนามตามคำขอของผู้เผยวจนะฮาเดเบ้ แม้จะมีร่มและเสื้อกันฝนก็ตาม ส่วนใหญ่จะเนื้อตัวเปียกปอน แต่ทว่าไม่มีอะไรมาทำให้จิตใจของพวกเขาหดหู่ได้ พวกเขานั่งไม่ติดเก้าอี้ มักจะลุกขึ้นร้องรำทำเพลงหรือปรบมือ เห็นได้ว่าความมุ่งมั่นของผู้เผยวจนะฮาเดเบ้และสมาชิกของคริสตจักรแห่งการเปิดเผยของพระผู้เป็นเจ้านั้นน่าทึ่งมาก เมื่อฉันมาถึงสนามกีฬา ฉันเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวในชุดทักซิโดและชุดแต่งงานกำลังรอรับพร เมื่อพวกเขาเห็นฉัน เสียงตะโกนคุณแม่มูน คุณแม่มูนดังกระหึ่ม ตามด้วยเสียงปรบมือ ฉันรู้สึกว่าเมฆกำลังโปรยสายฝนแห่งความสุขและพระพรลงมา แค่นั้นยังไม่พอ ยังมีเรื่องระทึกตามมาอีก ขณะที่ฉันออกจากห้องกรีนรูมและเข้าไปในลิฟต์ไฟฟ้าก็ดับ ไม่น่าเชื่อว่าแม้เสียงดนตรีจะหยุดลง ผู้เข้าร่วมยังคงร้องเพลงและส่งเสียงเชียร์ไม่หยุด ฉันเดินลงจากชั้นสามโดยไม่มัวรอลิฟต์อยู่ ฉันตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องท้าทายน้อยใหญ่มาทำให้งานมหกรรมรับพรหยุดชะงัก เมื่อฉันมาถึงใกล้ๆอุโมงค์ทางเข้า ผู้เผยวจนะฮาเดเบ้กำลังคอยอยู่ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ฉันดีใจมากที่ได้เห็นเขาและกล่าวว่ามาทำวันนี้ให้ดีที่สุดกัน เขาเชิญฉันนั่งรถเปิดประทุนเข้าสู่สนามกีฬา แผนที่วางไว้สำหรับฉันคือ วนรอบสนามกีฬาเพื่อทักทายผู้เข้าร่วมก่อนขึ้นเวที เนื่องจากฝนตก เราจึงปรับแผนเป็นปิดประทุน กระนั้นทันทีที่เราออกจากอุโมงค์เข้าสู่สนาม ฝูงชนก็ส่งเสียงอื้ออึง เมื่อรถเคลื่อนผ่านทหารกองเกียรติยศ ผู้เข้าร่วมก็ลุกขึ้นโบกมือและตะโกนว่า คุณแม่มูน แต่หลังจากที่รถเคลื่อนไปบนสนามได้ไม่กี่เมตร ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ฝนที่ตกหนักอยู่ได้หยุดลงทันที ฝูงชนจึงเคลื่อนมายืนตรงที่ไม่มีอะไรบังเพื่อจะได้เห็นฉัน และทันใดนั้นเราก็เห็นคนแน่นสนามกีฬา อีกครั้งที่ฉันรู้สึกขอบคุณพ่อแม่แห่งสวรรค์ของเรา พระองค์ทำงานอยู่เบื้องหลังเสมอ เราจึงเปิดประทุนรถแล้วฉันกับผู้เผยวจนะฮาเดเบ้ก็โบกมือทักทายฝูงชนที่ปลื้มปีติอย่างเหลือล้น เสียงตะโกนเชียร์ของฝูงชนนั้นเกินจินตนาการ มันเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง ผู้เผยวจนะฮาเดเบ้มองมาที่ฉันแล้วกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า
คุณแม่ครับ คนเต็มทั้งสนามกีฬาแล้ว
รูปภาพประกอบ เจ็ด ธันวาคม สองพันสิบเก้า พิธีพรมงคลสมรสสำหรับ สองแสน คน โจฮันเนสเบิร์ก แอฟริกาใต้
ฉันขึ้นเวทีเพื่อเป็นประธานผู้ประกอบพิธีพรมงคลสมรส นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เราจัดพิธีพรมงคลสมรสระดับทวีป โดยแอฟริกาเป็นทวีปแรกที่ได้รับเกียรตินี้ มีคู่ตัวแทน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คู่จาก ห้าสิบสี่ ประเทศ ประกอบด้วยคู่บ่าวสาว ห้าสิบสี่ คู่ คู่สามีภรรยา ห้าสิบสี่ คู่ และคู่ผู้นำทางศาสนา ผู้นำในรัฐบาล และผู้นำชนเผ่าอีก ห้าสิบสี่ คู่อยู่บนเวที ที่นั่งบนเวทีมีคณะผู้แทนมากกว่า หนึ่งร้อย คน รวมทั้งประมุขแห่งรัฐ ห้า คน และผู้แทนรัฐบาลอย่างเป็นทางการ ในบรรดาผู้เข้าร่วมรับพรและ วี ไอ พี มีอดีตประมุขแห่งรัฐ หก คน ประธานรัฐสภา สิบสอง คน สมาชิกรัฐสภา หนึ่งร้อยสี่สิบ คน หัวหน้าชนเผ่าพื้นเมือง สองร้อยสิบเก้า คน ผู้นำทางศาสนาที่สำคัญ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน และตัวแทนสื่อกว่า แปดสิบ คนจาก สามสิบ ประเทศ ในบรรดาพวกเขาเหล่านั้น มีกษัตริย์ของชนเผ่าซูลู ซึ่งเป็นเผ่าที่ใหญ่ที่สุดของแอฟริกาใต้ เผ่าซูลูมีชื่อเสียงในการสกัดกั้นการบุกโจมตีของกองทัพยุโรป และมีบทบาทสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ และประเพณีของแอฟริกาใต้สมัยใหม่ การรวมตัวกันบนเวทีราวกับหมู่ดาวบนท้องฟ้าของหลากหลายคู่สมรส และสักขีพยานได้เพิ่มความสำคัญให้กับพิธีพรมงคลสมรส ฉันประกอบพิธี น้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยหัวใจของการให้พร แก่แอฟริกาแห่งสวรรค์ทวีปที่ได้รับการเกิดใหม่ เป็นทวีปแห่งความหวังและพระพร ผู้เผยวจนะฮาเดเบ้ขึ้นเวที เพื่อรับชำน้ำศักดิ์สิทธิ์และคอยช่วยฉัน เขาช่วยฉันด้วยความเต็มใจ โดยไม่ใส่ใจพิธีการตามตำแหน่งของเขา ฉันรู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นลูกกตัญญูอย่างแท้จริง เขาปรารถนาเพียงแค่อยากช่วยแม่ของเขาเท่านั้น ถัดจากพิธีน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นการประกาศพรมงคลสมรสและการอธิษฐานประสาทพร ในวันศักดิ์สิทธิ์นี้ ฉันเทหัวใจฉันเพื่อประโยชน์ของแอฟริกาว่าความหวังของผู้พยากรณ์กษัตริย์และหัวหน้าชนเผ่าพื้นเมืองนับไม่ถ้วนในทวีปนี้ก็คือ การนำทุกคนมาถึงวันที่จะเกิดสันติภาพอย่างยั่งยืน โดยการติดตามรับใช้พ่อแม่แห่งสวรรค์ ฉันอธิษฐาน อย่างจริงจังว่าทวีปนี้จะได้รับพรจากสวรรค์ ขณะที่ฉันอธิษฐาน ฝนก็เริ่มตกอีก เราทุกคนรู้สึกว่านี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าโศก แต่เป็นน้ำตาแห่งความปีติของพ่อแม่แห่งสวรรค์ ผู้เผยวจนะฮาเดเบ้กล่าวในภายหลังว่า ฝนที่ตกลงมาอย่างกับน้ำตกในแอฟริกาใต้ในระหว่างการรับพร เป็นสัญลักษณ์ของน้ำตาแห่งความปีติของสวรรค์ ฝนได้ชำระความเจ็บปวดของพ่อแม่แห่งสวรรค์ที่มีต่อความลำเค็ญของแอฟริกา ฉันรู้สึกประทับใจคำพยานของผู้พยากรณ์ฮาเดเบ้ในช่วงที่เขากล่าวต้อนรับว่า
วันนี้เป็นวันพิเศษแห่งการรับพรของทวีปแอฟริกา เราทุกคนขอส่งความจริงใจของเราออกไป ต้อนรับคุณแม่ที่แท้จริงบุตรีคนเดียวของพ่อแม่แห่งสวรรค์ผู้นำทุกเผ่าพันธุ์และผู้คนทั่วโลกมารวมกันวันนี้ ผมเชื่อว่าอนาคตใหม่ของแอฟริกาใต้และแอฟริกากำลังเปิดออก เธอเป็นคุณแม่ที่แท้จริงของเราจริงๆ
พิธีพรมงคลสมรสระดับทวีปเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ ช่างเป็นสิ้นปี สองพันสิบเก้า ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเปิดประตูสู่ปี สองพันยี่สิบ เมื่อไม่มีใครเชื่อว่าการแก้ไขระดับชาติจะเป็นไปได้ เราจึงเตรียมการสำหรับประเทศแห่งสวรรค์และทวีปแห่งสวรรค์ เราได้บุกเบิกเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยนี้ และได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ในระดับทวีปเพื่อสวรรค์ มันช่างเป็นวันแห่งปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง